แต่เท้าที่ความจำเสื่อมเลอะเลือน จะมาสวามิภักดิ์ใต้เท้าถง ชักว่องไวจริงๆ
ฮะพวกนกสองหัว
พวกเจ้าพูดเรื่องอะไร แล้วทำไม พวกข้าพูดเรื่องจริงอ่ะ เฮ้ย
พวกเลี้ยงไม่เชื่อ
แค่นี้มันยังน้อยไป
ต้องจัดหนักกว่านี้
แต่เท้าเชียน
เจ้าไม่มีวรยุทธ์ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวข้าจะสอนให้ ต้องออกหมัดให้เร็ว แบบนี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ ขอบคุณพวกเขาสิที่ช่วยเจ้าฝึกวรยุทธ์น่ะ
ขอบคุณทุกท่าน
สอนคนแบบนี้สอนให้ตายก็ได้แค่นี้ละ
ไปเถอะ
一种信念，在分开以后才兑现，跟你慢行，兜转越过变迁。